สายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ถูกเล่าขานมาตั้งแต่บรรพบุรุษ และแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ตำนานยังไม่จางหาย
เด็กชาย ขุน ถูกส่งไปอยู่กับปู่ที่หมู่บ้านกลางป่า หลังจากพ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ปู่ของเขาเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดถึงอดีตของครอบครัว แต่ขุนรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆกับบ้านเก่าหลังนี้ โดยเฉพาะเสียงกระซิบในตอนกลางคืน คืนหนึ่ง ขุนตื่นขึ้นมากลางดึกและพบกับกำพร้าผีน้อย ผีเด็กหน้าตาเศร้าหมองที่อาศัยอยู่ในบ้าน ขุนตกใจและพยายามวิ่งหนี แต่ผีน้อยกำพร้าตัวนั้นไม่ได้มีท่าทีคุกคาม กลับดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือ ขุนสืบค้นและพบว่ากำพร้าผีน้อยคือ อิน เด็กที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ถูกทอดทิ้งและเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ความลับที่น่ากลัวคือปู่ของขุน อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตนี้ ขุนเผชิญหน้ากับปู่ และบังคับให้ปู่เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด ปู่ยอมรับว่าเขาเคยละเลยอิน แต่เขาก็เสียใจมาโดยตลอด ขุนและปู่ร่วมมือกันทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของอินไปสู่สุคติ หลังจากอินจากไป บ้านที่เคยอึมครึมกลับดูอบอุ่นขึ้น ปู่ของขุนเริ่มเปิดใจและใกล้ชิดกับหลานชายมากขึ้น ขุนได้เรียนรู้ว่าครอบครัวไม่ได้หมายถึงแค่สายเลือด แต่คือคนที่เราพร้อมจะดูแล และให้อภัยกัน เรื่องกำพร้าผีน้อย สะท้อนถึงคุณค่าของครอบครัวและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับอดีต
Nhưng lòng lại ấm áp khi anh nhìn em trong mùa tuyết đầu mùa là ta mãi nhớ.